ตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ แต่งออฟโรดสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งก็หลักแสนแล้วนะครับ ลูกค้าชุดแต่งหลักแสนแล้วผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set, gotta rep the set.
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลล์ไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคย วันนี้มีหนึ่งสายออฟโรดนะครับ ชุดแต่งหลักแสนนะครับ แต่ราคาเท่าเดิม ชุดแต่งหลักแสนราคาเท่าเดิมผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท อยู่กับ Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด E Plus ตัวนี้เขาเรียกว่าแต่งแต่ง ที อาร์ ดี นะครับ มีชุดแต่ง ที อาร์ ดี ให้นะครับ สวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับเขาเรียกว่าลมดำนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าดุดันทำความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีที่เขาเรียกว่าท่อนะครับ ท่ออากาศนะครับ ตัวนี้ไว้ ดัดแปลงให้อยู่ด้านบนเลยนะครับ เวลาเราออฟโรดลุยๆหนักๆนะครับ เวลาลุยน้ำสูงๆนะครับ ท่ออากาศจะอยู่ข้างบนก็คือมันจะสามารถเราลุยน้ำลึกๆได้นะครับ เครื่องไม่ดับนั่นเองนะครับแม็กนะครับแม็กยี่สิบนะครับลูกค้าตัวนี้ใหญ่มากนะครับ เต็มซุ้มเลย นะครับแม็กยี่สิบนะครับยาง ที่ให้มาก็เป็นยางกึ่งกึ่งออฟโรดนะครับกึ่งถนนเรียบก็ถือว่ายังใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติมีซุ้มล้อนะครับ ที อาร์ ดี ชุดแต่งมาให้ครบคันนะครับ ช่วงล่างยกขึ้นประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับมิติโดยรวมถือว่าสูงใหญ่นะครับ ลุยน้ำได้สะดวกสบายเลยนะครับ พามาดูข้างหลังกันครับ ช่วงล่างนะครับโช้ค Profender นะครับ มีกันโคลงมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นนะครับ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเอาใจสายออฟโรดเลยนะครับ ตัวนี้ให้ตอบโจทย์มาเลยทีเดียวนะครับรถยกขึ้นสูงมากนะครับ มิติถามว่าลุยจริงๆได้เลยนะครับพามาดูทางข้างในกันครับพามาดูมิติภายในนะครับ กว้างขวางสะดวกสบาย ถือว่าสูงใหญ่มากเลยนะครับ คอนโซลสีดำนะครับ ตัดด้วยเบาะสีครีมน้ำตาลนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าให้ครบคันมีพวงมาลัย multifunction นะครับ ครบเลยตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าให้มาครบครันครับปะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันครับครับรีโว ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ให้โหมด Eco Power มานะครับ คือโหมดแรงโหมดประหยัดนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะครับ ลุยหนักๆกด power นะครับจะต้องการความประหยัดกด eco เลยนะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับ ให้มาหก speed นะครับ จอนะครับ เหมือนแท็บเล็ตเอามาวางไว้ตรงนี้เลย ถือว่าสวยงามนะครับ มิติโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับผมเยี่ยมครับสำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ตัว สอง จุดสี่ E Plus นะครับ แต่งออฟโรดสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งก็หลักแสนแล้วนะครับ ลูกค้าชุดแต่งหลักแสนแล้ว วันนี้ราคาเราเปิดเบาๆแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สไตล์ออฟโรดเลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี ห้าหมื่น โล มีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ทั่วประเทศนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาเซลล์ไผ่ตามมือโทรข้างล่างนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วย โอกาสหน้ามีอะไรดี เดี๋ยวเซลล์ไผ่รีวิวให้ดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับ
Never chase a bitch, chase no bitch. Two cups, toast up with the gang, gang, gang. From food steps to a whole nother domain. I, out the box, I'm a living proof. So
จะขึ้นรถยังไงวะเนี่ย
drug house, looking like a roof. Whoa, whoa, whoa. Graduated, I was overdue. I'm a big money, I can barely move. Barely move. Ask about it, I'm gon' bust a move. Red James, thirty-three chains, ocean now, cruising Biscayne, big fire, top off.